เมื่อวานนี้เชลซีเปิดหัวด้วยการถล่มเอาชนะนอริชไป 7-0 นะครับเขาบอกว่าเมื่อสวมเสื้อเชลซีลงสนามเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ในระดับท็อปในวันนี้นะครับขณะเดียวกันทูเคิลก็แฮปปี้กับเมสันเมาท์นะครับที่ทำแฮตทริกได้
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็จะหยิบยกมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันแบบนี้เหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามหลังเกมที่เชลซีถล่มนอริชไป 7-0 นะครับ รวมไปถึงข่าวอื่นๆนะฮะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki ช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับ Suzuki Deal D-Day นะครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุโซดาด้วยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลแดงเดือดเตะกัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ใครที่อยากจะดูแดงเดือดแบบสดชื่นตลอดทั้งเกม เรียกว่าไม่เผลอหลับไปเนี่ย อย่าลืมซื้อเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุโซดาติดตู้เย็นเอาไว้นะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ เริ่มที่ผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนเลยนะครับ เมื่อวานนี้เชลซีเปิดหัวด้วยการถล่มเอาชนะนอริชไป 7-0 นะครับ ไฮไลท์เต็มๆเนี่ยผมลงแยกไว้อีกคลิปหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปหาชมเรียกว่ารับชมรับฟังกันได้นะครับ เพราะว่าบรรยายด้วยนะฮะก็สนุกสนานกันไป 7 ลูกนะครับ เชลซีได้จากแฮตทริกของเมสันเมาท์นะครับ คาลัมมัสซันโอดอย รีสเจม เบนชิเวลนะครับ แล้วก็การทำเข้าตัวเองของแม็กซ์แอรอนนะครับ ก็เบ็ดเสร็จซัดไป 7-0 เมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพประตูเป็นเมนดี้นะครับ เกมรับมีรูดิเกอร์ เตียโกซิวา แล้วก็เทรเวอร์ชาโลบา กลางใช้แมตโตโควาซิชกับจอร์จินโญ่ครับ วิงซ้ายชิเวล วิงขวานี่เป็นรีสเจม ขณะที่ตัวรุกใช้คาร์ลัมมัสซันโอดอย เมสันเมาท์ แล้วก็ไคฮาวเวิร์สนะครับ ก็ดาน่ายิงกันแบบเต็มที่เลยนะฮะ สำรองก็มีทางด้านของรูเบน รอฟตัสชีก รอสบาร์คลีย์ แล้วก็ฮาคิมซีเยกนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับ พอจบเกมเนี่ยเชลซีชนะไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เชลซียิงเยอะเนี่ย ก็เลยทำให้เชลซีขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแน่ๆ อย่างน้อยอีก 1 สัปดาห์นะครับ ก็ทำให้ 9 นัดนะครับ จากการลงเล่น 9 นัดได้ไป 22 คะแนน แล้วก็ยิง 7 ลูกเนี่ย ก็เลยทำให้ประตูได้เสียเป็นบวก 20 นะครับ เป็นจ่าฝูงแน่ๆแหละ หนาวแน่นอนนะฮะ ในสัปดาห์นี้สำหรับทางเชลซีนะครับ ส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจก็มีไฮไลท์มาฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ ทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกเนี่ย มีคริสตัลพาเลสครับเสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1 เกือบมีดราม่าช่วงท้ายนะครับพาเลสนี่นำก่อนแต่คริสติยองเบนเตเก้นาที 56 แล้วก็นิวคาสเซิลครับมาตามตีเสมอได้หลังจากนั้นประมาณอีก 10 นาทีต่อมาเป็นคัลลัมวิลสันมีจังหวะที่เบนเตเก้ยิงประตูหม่งประตูได้นะครับหม่งเข้าไปแต่ว่า ผู้ตัดสินไม่ให้ประตูนะครับก็เลยทำให้พาเลสเสมอกับทางนิวคาสเซิลไป1-1นะฮะพาเลสนี่เป็นจอมเสมอนะครับ พรีเมียร์ลีก4เกมหลังสุดเสมอรวดนะครับจากที่จะได้12คะแนนกลายเป็นว่าได้แค่4คะแนนนะฮะสำหรับทางคริสตัลพาเลสตอนนี้เป็นทีมที่เล่นแล้วเสมอมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับทางคริสตัลพาเลสขณะที่เอเวอร์ตันครับยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอครับแพ้คาบ้านกับวัตฟอร์ดไป2-5 ขึ้นนำก่อนเลยนะฮะจากทอมเดวิสนาทีที่3นะครับขณะที่หลังจากนั้นอีก10นาทีครับก็วัตฟอร์ดตามตีเสมอได้เร็วครับจาก โจชัวคิงนะครับนี่ก็อดีตเคยอยู่กับเอเวอร์ตันเหมือนกันนะฮะตีเสมอได้ 1-1 หลังจากนั้น เอเวอร์ตันพลิกขึ้นมานำ 2-1 ในช่วงครึ่งหลังจากริชาร์ลิสันนาทีที่ 63 เกมก็คิดว่าเอเวอร์ตันน่าจะขี่ทางวัตฟอร์ดนะครับดูแล้วราเนียรี่ได้แพ้เป็นเกมที่2ติดกันแน่แต่ปรากฏว่านะฮะวัตฟอร์ดมารัวยับเลยครับ4ลูกจากยูรัสคุชกานาที 78 นะครับตามมาด้วยโจชัวคิงนาที 80 และก็แฮตทริก นะครับของโจชัวคิงนาที 86 ปิดท้ายด้วยเอมิเลียเดนิสนาทีที่ 90 บวก 1 นะครับก็เลยทำให้เอเวอร์ตันครับก็โดนอัดคาบ้านเละเลยครับ2-5 เป็นชัยชนะนัดแรกของคลาวดิโอราเนรี่ในการคุมวัตฟอร์ดนะครับหลังจากนัดแรกเนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูลมายับเลยคู่ลีดส์ยูไนเต็ดครับกับวูฟแฮมตันเสมอกัน1-1นะครับลีดส์ของมาเซโลบิเอลซ่านี่แทบจะชนะใครไม่เป็นนะชนะแค่เกมเดียวก็ขึ้นนำก่อนด้วยนะครับวูฟจากฮวางฮีชานครับนาทีที่ 10 นี่ก็ยิงต่อเนื่องเหมือนกันนะครับกลายเป็น ย้ายมาจากซาลซ์บวกแล้วฟอร์มดีมากขณะที่ลีดส์มาตีเสมอได้ในช่วงท้ายครับ90+4 เลยจากจุดโทษของโรดิโก้ก็เลยทำให้ลีดส์ไม่แพ้คาบ้านนะครับเสมอกับวูฟไป1-1นะครับขณะที่เซาแธมป์ตันครับแหมอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามีเด็กเชลซียิงด้วยเสมอกับเบอร์ลี่ไป 2-2 นะครับเบอร์ลี่ขึ้นนำก่อนจากแม็กซ์เวลล์คอนเน่นาที 13 หลังจากนั้นเนี่ยเซาแธมป์ตันซัด 2 เม็ดเลยครับอดีตเด็กเชลซีทั้งคู่แต่คนหนึ่งย้ายถาวรแล้วนะครับนั่นก็คือติโนริฟราเมนโตครับตีเสมอได้นาที 41 ท้ายครึ่งแรก 1-1 แล้วก็เริ่มครึ่งหลังมาครับอามาโดโบรยาครับอันนี้ยังเป็นสัญญายืมตัวเชลซีนะครับยิงนำ 2-1 นาทีที่ 50 ก่อนที่แม็กซ์เวลล์คอนเน่จะมาเบิ้ลลูกที่ 2 ตีเสมอเซาแธมป์ตันเป็น1ประตูเป็น2-2นะครับจบเกมก็เสมอกันไปเซาแธมป์ตันกับเบอร์ลี่ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เป็น บิ๊กแมตช์นะครับก็ไบรตันที่ว่าเหนียวๆแน่ๆนะครับแหมอยู่หัวตารางครับโดนซิตี้ล่อไป 4-1 นะครับ2ลูกเลยฮะฟิลโฟเดนแต่ว่าประตูในขึ้นนำก่อนนะครับซิตี้จากอิลคายกูโดกันนาทีที่ 13 คนแอสซิสต์ก็เป็นแบร์นาโดซิลวานะครับตามมาด้วยฟิลโฟเดน2ลูกติดเลยครับนาที 28 กับ 31 ขึ้นนำ 3-0 เลยครับในครึ่งแรกสบายๆครับแหมแฟนเชลซีที่ดูอยู่ก็คิดว่าน่าจะยันได้นะครับ ก็โดนไป3เม็ดครับครึ่งแรกครึ่งหลังกลับมาช่วงท้ายครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินายิงไล่มาเป็น1-3 แล้วก็กลัวไม่เละครับแมนซิตี้จัดให้อีกเม็ดครับจากริยาดมาเรสนาทีที่ 90+5 นะฮะทำให้ซิตี้เนี่ยถล่มไบรตันขาดลอยเลยครับ4-1 ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ทางฝั่งของ แมนซิตี้ที่ชนะ เหมือนกันนะครับไล่บี้เชลซีมาอยู่ในอันดับที่ 2 แล้วนะครับก็ถือว่าเชลซีนี่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับซิตี้นี่ก็เป็นทีมประเภท แอบเก่งเหมือนกันนะครับตอนนี้นี่เชลซีเดี๋ยวผมดูตารางคะแนนนิดนึงนะครับ มี 22 คะแนน นะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะไบรตันขาดลอยเนี่ยทำให้คะแนนพวกเขานี่ตามหลัง เชลซี แค่ 2 คะแนนนะครับ ซิตี้นี่ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับก็ตาม 2 คะแนนส่วนเกมแดงเดือดจะลงเล่นวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย มี 18 แต้ม ตามอยู่ 4 เพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลชนะ ก็จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปเป็นอันดับ 2 และจะตามเชลซีแค่ 1 ส่วนแมนยูไนเต็ดชายชุดแดงของเราอยู่อันดับ 6 นะครับมี 14 คะแนนยิ่งเล่นยิ่งห่างไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดยิ่งถ้าแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านนี่ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับส่วนหลังเกมกันหน่อยครับ ทางเชลซีก็โทมัสทูเคิลออกมาชื่นชมผลงานของลูกทีมก็ต้องชื่นชมนะฮะยิงไป 7 เม็ดขนาดนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อสวมเสื้อเชลซีลงสนามเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ในระดับท็อปในวันนี้นะครับเราเริ่ม ตั้งแต่ ตอนสตาร์ทเริ่มเกมนะครับเขาบอกว่ามีความสุขมากกับผลงานนะครับแล้วก็แฮปปี้กับการทุ่มเทดีใจมากๆครับกับความพยายามที่พวกเราเรียกว่า ใส่เข้ามาในวันนี้นะครับนี่คือนัดที่ 4 ติดต่อกันที่เราถูกมองว่าเป็นทีมเต็งซึ่งผมชื่นชอบแนวทางที่รับมือกับการแข่งขันนะครับไม่มีการตัดสินและก็ไม่มีการหยุดยั้งเลยคือเต็มที่เลยใส่กันเต็มที่นั่นคือสิ่งที่เขาชอบมากๆนะครับและนั่นคือเหตุผลที่เรา สมควรที่จะได้รับชัยชนะในเกมนี้มันคือคีย์สำคัญเลยนะครับพอใจกับ วิงแบ็กนะที่เติมเข้ามาในเขตโทษแล้วก็เล่นค่อนข้างจะมีอิสระนะครับมุ่งมั่นนะที่จะทำเกมรุกอยู่ตลอดเวลานะครับรวมไปถึงยิงประตูจาก รอบกรอบเขตโทษด้วยมันสำคัญนะครับที่นักเตะเติมขึ้นไปเพื่อหาจังหวะจบสกอร์มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะครับขณะเดียวกันทูเคิลก็แฮปปี้กับเมสันเมาท์นะครับที่ทำแฮตทริกได้นะเขาบอกการที่เมาท์แฮตทริกเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆสำหรับเมสันเมาท์นะครับเพราะมันเป็น moment สำคัญของเมสันเมาท์ภูมิใจมากนะฮะจริงๆเขาดูกดดันพอสมควรนะครับรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับเมสันเมาท์เล่นด้วยอิสระที่มากขึ้นในไม่กี่เกมที่ผ่านมาซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการครับ ผ่านการแข่งขันมาหลายนัดนะแล้วก็ยังเหลืออีกหลายเกมด้วยอายุของเขาเนี่ยถือว่ายังน้อยมากๆสำหรับเมสันเมาท์นะครับเป็นคนที่จริงจังกับผลการแข่งขันนะครับซีเรียสกับการทำประตูและอยากทำให้ได้ตามเป้าหมายนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าเมสันเมาท์เริ่มที่จะผ่อนคลายไปบ้างแล้วนะครับและมันก็มีความหมายกับเมสันเมาท์มากๆกับการทำแฮตทริกนะซึ่งเป็นแฮตทริกจากนักเตะในอะคาเดมี่เขาบอกว่าใช้กองหน้านะครับ3คนในเกมส่วนใหญ่ซึ่งเมสันเมาท์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวรุกในแดนหน้าเหมือนกันนะครับอาจจะพูดได้ว่าเมสันเมาท์อยู่ระหว่างเบอร์ 8 และเบอร์ 10 ซึ่งไม่ใช่กองหน้าที่แท้จริงดังนั้นต้องพึ่งพาเขาหนักมากในตำแหน่งสำคัญนะก็บอกว่าหวังว่า จะพึ่งพาเมสันเมาท์และอยากทำให้เป็นแบบนั้นเพราะ เราชื่นชอบสไตล์นั้นนะครับชอบจุดที่เขาขึ้นมานะชอบนิสัยเขาด้วยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่บุคลิก character ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะเราก็ควรจะดีใจกับเขาจริงรวมไปถึงประทับใจในฟอร์มการเล่นของคาร์ลัม ฮัดสันโอดอยที่เขาอยากเห็นคาร์ลัม ฮัดสันโอดอยมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่านี้ครับโอดอยเด่นในเกมกับเมาโม่นะวันนี้ก็ทำผลงานได้ดีครั้งหนึ่งและบางทีเนี่ยยังต้องทำงานหนักแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับส่วนบทสัมภาษณ์อื่นๆหรือว่าสถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็เมสันเมาท์เนี่ยในเกมกับนอริชยิงแฮตทริกใช่ไหมฮะโอกาสยิง5ครั้งตรงกรอบ4จ่าย key pass หรือสำคัญเนี่ย3ครั้งแอสซิสต์1ครั้งแล้วก็เรียกว่าเขาบอกว่าได้ลูกบอลกลับบ้านไป1ลูกก็คือการทำแฮตทริกนะครับอันนี้เป็นสถิติของเมสันเมาท์ขณะเดียวกัน สถิติจากวิลเลียมฮิลบอกว่าไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนใน Premier League ซีซั่นนี้ที่เก็บคลีนชีทได้เยอะเท่าเอดูอาร์เมนดี้นะครับตอนนี้เมนดี้เก็บไปแล้ว5คลีนชีทนะครับเขาบอกว่าเพิ่มเติมอีกนะฮะว่าเมสันเมาท์คือผู้เล่นคนที่16ของเชลซีที่ยิงให้ทีมได้จากทุกรายการโดยในซีซั่นนี้ไม่มีทีมไหนใน Premier League นะครับมีผู้เล่นที่ยิงประตูได้หลายคนเท่าเชลซีเลยคือเชลซีนี่ยิงกันกระจัดกระจายมากๆขณะเดียวกันเนี่ย ข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเกมนี้ถือเป็นครั้งที่18ที่เชลซียิงได้อย่างน้อย6ประตูในลีกซึ่งเป็นสถิติสูงสุดไม่มีทีมไหนใน Premier League เคยทำได้มาก่อนนะครับคือยิงอย่างน้อย6ลูกเนี่ยเชลซี ทำสถิติเรียกว่าเป็นครั้งที่ 18 แล้วนะครับตั้งแต่เชลซีก่อตั้งสโมสรมานะครับขณะเดียวกันมาเตโอ โควาซิชเนี่ยทำแอสซิสต์เยอะที่สุดให้กับทีมเชลซีในตอนนี้ที่5แอสซิสต์ครับโดย2จาก5แอสซิสต์เนี่ยก็เกิดขึ้นในเกมกับนอริชนะครับตอนนี้แอสซิสต์มากสุดใน Premier League เนี่ยน่าจะเป็นพอป็อกบาที่7ครั้งนะครับขณะเดียวกันโทมัสทูเคิลก็ไปให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับอดัมนิวสันในฟุตบอลลอนดอนครับบอกว่าปกติเราเล่นด้วย แผงกองหน้า3ตัวอยู่แล้วเมาส์คือหนึ่งในนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ทีมเราต้องการเมสันเมาส์มากๆเพราะมีบทบาทสำคัญที่บางทีคุณคาดเดา การเล่นของเมสันเมาส์ไม่ได้เลยขณะเดียวกันนะครับก็อื่นๆดูแล้วไม่น่ามีอะไรหลักๆก็คือบทสัมภาษณ์ แฮตทริกของเมสันเมาส์ที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้ไปหาอ่านก็ได้ที่เพจหรือว่าเว็บไซต์ของเชลซีก็มีแปลไว้แล้วเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันข่าวอื่นๆที่น่าสนใจของเชลซีหลังจากที่เมสันเมาส์ยิงแฮตทริกได้ฟาบริซิโอ โรมาโนตีข่าวนี้เลยครับเมื่อวานนี้บอกว่าบอร์ดบริหารของเชลซีและโทมัสทูเคิลจัดความสำคัญของเมสันเมาส์กับทีมไว้คือเป็นผู้เล่นที่ห้ามถูกแตะต้องคือ untouchable ครับไม่สามารถแตะต้องได้ทีมไหนก็ไม่แตะต้องได้และหลังจากการทำแฮตทริกเนี่ยการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเมสันเมาส์จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับขณะเดียวกันมีรายงานจาก go.com ครับบอกว่าทูเคิลเผยว่ารู้สึก พลาดท่าสื่อครับที่ไปตอบเรื่องเออร์ลิงฮาแลนด์เมื่อวานนี้จำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟังว่าดอร์ทมุนด์รู้สึกโกรธครับที่โทมัสทูเคิลไปพูดแนวๆเหมือนกับ ไปพูดถึงนักเตะคนอื่นอย่างฮาแลนด์เนี่ยทูเคิลก็ออกมาบอกรู้สึกเหมือนพลาดท่าที่ไปตอบคำถามเรื่องเออร์ลิงฮาแลนด์แต่ไม่ได้มีเจตนาครับคือต้องการจะหยอกล้อขำๆแต่ไม่คิดว่าจะทำให้ดอร์ทมุนด์โกรธนะครับก็บางทีไปรับรางวัลกับบิลแล้วดันไปตอบแบบนั้นนะครับก็เลยทำให้ดอร์ทมุนด์ไม่พอใจแต่ว่าทูเคิลก็บอกแล้วครับว่าไม่ได้ตั้งใจไปเสียท่าสื่อไปหน่อยนะครับขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจก็มีนิโคโล บาเรล่าครับเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอินเตอร์โดยจะเซ็นสัญญายาว 5 ปี โดยทางเบปเป้ มาราต้านะครับ CEO ของอินเตอร์บอกว่าสัญญาใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้วนะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าเป๊ป กูเดียโอล่าตกเป็นข่าวว่าต้องการคว้าตัวนะครับทาง โทนี่ โครสครับมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับอันนี้เป็นข่าวจากเอลนาซิองนาวก็เหมือนเดิมฟังหูไว้หูอย่าไปเชื่อแกมากขณะที่เปาโล ฟอนเซกาครับเตรียมเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลในเร็วๆนี้ครับโดยคาดว่าจะรับค่าเหนื่อย6ล้านปอนด์ต่อปีนี้เป็นข่าวจาก Daily Mirror นะครับที่เหลือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจผมว่าดูแล้วไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะลงคลิปวิเคราะห์เกมแดงเดือดหน่อยนะฮะจะเตะกัน 4 ทุ่มครึ่งส่วนใครที่ยังไม่ได้ชมไฮไลท์เชลซีกับนอริชยิงแล้วว่านกขมิ้นเหลืองอ๋อยไส้แตกเนี่ยบรรยายโดยผมเองสนุกสนานกันไปนะฮะก็อย่าลืม ติดตามรับชมคลิปได้หลังจากชม Blues Today จบแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับใครมีความเห็นหลังเกมกับนอริชก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู